มาแล้ว Spring Smartphone Social Network Phone ตัวจริง กับดีไซน์สุดชิค Good Looking ยิ่งกว่าใคร ให้คุณสนุกไม่ยั้งแบบไม่เคยมีมาก่อน กับกลุ่มแชทชาว Spring สูงสุดถึง สองร้อย คน feed กับเพื่อนซี้คนโปรด แล้ววิ้งเก๋ๆเท่อย่างไทย ตรงใจวัยมัน พร้อมล็อบบี้ใหม่หาเพื่อน Spring ใกล้ๆ ได้ง่ายๆ ไม่ต้องเหงา แถมโปรโมชั่นแหล่งช้อปปิ้ง และข่าวสารทันใจไม่ตกเทรนด์ พิเศษกว่าด้วย Wi-Fi และเราเตอร์ในตัว perfect ขนาดเนี้ยในราคาเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Spring Up Your Life ให้มีสีสัน เพราะชีวิตดีๆ ต้องชีวิตติด Spring